วันนี้นะคะเรามาดูวิธีการสร้างรอยยิ้มให้แก่กันและกัน เพื่อจะสร้างโลกสวยๆด้วยรอยยิ้มของเรากันค่ะเขาว่ากันว่านะคะมวลความสุขความสดใสนั้นเกิดจากตัวเรานั้นมีหลายวิธีแล้วก็สามารถแบ่งปันให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ เรามาดูกันว่ามีวิธีอะไรที่จะทำให้คนรอบข้างนั้นดูสดใสดูมีออร่าแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันกับเรานะคะนั่นก็คือข้อ1ค่ะมีทัศนคติที่ดี ข้อ2นะคะมีความใส่ใจซึ่งกันและกัน ข้อ3พูดดีๆให้กันและกันค่ะจริงใจต่อกัน และข้อ4ปิดท้ายมีรอยยิ้มที่มาจากใจนั่นเอง อย่าลืมนะคะก่อนไปทำงานก่อนทำกิจกรรมอะไรก็ตาม อย่าลืมเติมรอยยิ้มให้กับใบหน้าของเรา เราจะมีความสุขกับคนรอบข้างไปพร้อมๆกันค่ะ
อะไรที่ว่ายากเพราะว่าเรายังไม่รู้วิธีรับมือกับมัน อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าถ้าคุณยังไม่สามารถอธิบายมันง่ายๆแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจมันดีพอ ดังนั้นการฝึกจิตที่เราบอกว่ามันยากเพราะว่าเรายังไม่เจอเทคนิคที่มันใช่ ถ้าเจอเทคนิคที่มันใช่นะ1 นาทีจิตก็สงบได้